โดนจังหวะเดียวพอดี แบ็คขวาจังหวะเดียวอ่ะ
สี่สามนะสี่สามสี่สาม เล่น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  ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง หน้าบอลหนึ่งคน นี่เสิร์ฟบอลให้หน่อยนะมี่ เริ่ม รับซ้าย ฟีทัศน์ฟีทัศน์ฟีทัศน์ หน้าบอลตบหน้าบอล เดินเดินเดิน
โอ้โห
โอ้
เดินหน่อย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 
ขอเสาอีก
เดินเลยเดินเลยเดินเลย
ทำไรอ่ะ อย่างเงี้ยจี้ไปจี้เข้าไป จี้เข้าไปข้างในขยับข้างในขยับ
ข้างในกลางไปนะกลางไปนะ
เคลื่อนบอลใหม่เคลื่อนบอลใหม่
พาไปก่อนพาไปก่อน จบได้เอ้ย เดี๋ยว เยี่ยมพี่
หน่อยจังหวะสุดท้ายเวฟ
มาลงมาลงมา เดินพี่เดินเดิน
โอ้
เดินพี่
โอ้ย ช้อยดีกว่านี้ฟิล์มมีช้อยดีกว่านี้ฟิล์ม ไอ้แบตเร็วแบต
ขึ้นหลังขึ้นหลัง
รัวให้ได้บอลลู เก็บรับช่วยการชมพูเก็บรับช่วยการชมพู โอ้ย
โอ้ย
ชัวร์กว่านี้พีทชัวร์กว่านี้พีท เวฟชัวร์หน่อยเวฟ
เฮ้ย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  เฮ้ย
ทำมิ่งกูทำมิ่งเล่น เอกลับมารีเชฟใจเย็นมี่ใจเย็น มุกใส่ support ใส่ support เฮ้ย เล่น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  นิด เน้นหน่อยเน้นหน่อยจังหวะจบจังหวะจบจังหวะจบขยับเล่นขยับเล่น
เดินได้เดินก่อนให้ก่อน ต่อ เฮ้ย
ดีมากม่วงดีมากม่วง ใจเย็นนี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น reshape มา reshape ขึ้นมามุ
เดินอ่านคัด ไหลครับ เดินขวามือขวามือ เดิน